ค่ะ
มันไม่ได้ แต่อย่างนี้ก็เป็นแนวทางของการดำเนินจิตไปสู่โพธิ แต่มันเป็นโพธิรุ่นเล็ก
ค่ะ
รุ่นใหญ่ๆเขาไม่เอากัน คุณรู้ไหมซึ่งบางทีนี่รับไม่ได้ทำไมอะตำรา แล้วก็เห็นจริง มามาใช้ผลได้จริง
ค่ะ
เสถียรจิตมนุษย์มักไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ ถ้าเราเนี่ยถามว่าเราเราตอนนี้เราอยู่เวลานี้ใช่ไหม เรากำลังกินข้าวก็ต้องกินอย่างนั้น พลังงานเหมือนกันไปทั่วร้อยแปดอย่างเลย ตัวไหนที่เราตนเป็นอะไรเงี้ยมาเยอะมีหลายปาง แต่ไม่ใช่องค์ลง
ค่ะ
พวกผีเข้าทรงกับผีสิงพวกนั้นเนี่ยต้องรับใช้ผี
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ อะไรไหม ให้เซลล์สมองผ่อนคลายนะลูกเซลล์สมองเส้นประสาทบริเวณสมองผ่อนคลาย ลงสู่กระดูกเนาะ เส้นเอ็นบริเวณ หลังไหล่ โดยเฉพาะเซลล์สมองผ่อนคลาย เรื่องตึงเครียด อนุมูลอิสระหลุดออกไป อธิษฐานจิตใจเบิกบาน ต้นคอเซลล์ประสาท ลงบริเวณ ไขสันหลัง เส้นเอ็นเส้นประสาท บริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้าง ต้นคอจงคลายกล้ามเนื้อคลายเพื่อผ่อนคลายลงสู่กระดูกสันหลัง แผ่นหลังทั้งสองข้าง ขอกำลังแห่งแสงสว่างจงยิงบริเวณจักระที่เจ็ดบริเวณสมอง ลงไปเชื่อมสมาธิตรงนี้ระนาบเดียวก่อนอย่าไปทางอื่นนะลูก เข้าใจนะลูกนะ เธอ จะศึกษาหาความรู้นะคนยึดอย่างเดียวนะ แล้วความรู้ตามธรรมชาติที่ถูกต้องจะหลั่งไหลเข้ามามีแต่เราเคารพเชิดชูครูบาอาจารย์ แล้วเราจะรู้ได้ด้วยตัวเอง ให้เราเคารพให้ถึงที่สุด แล้วเราจะมีบุญ เป็นเครื่องเกื้อหนุนให้เราเดินถูกคิดถูกทำถูกปฏิบัติถูก เพราะเราจะรู้จากธรรมชาติแห่งจิตเราโดยที่เราไม่ต้องไป วุ่นวายกับที่อื่นอีกแล้วนะลูกนะ หายใจเข้าลึกๆเต็มปอด ปล่อยออกช้าๆสิ่งไม่ดีออกไป แล้วก็หายใจแต่ละครั้ง พลังปราณบริสุทธิ์ของจักรวาล กำลังแห่งพุทธะจะลง ให้เต็มปอดผ่อนออกที่ปากไปเรื่อยๆนะลูกนะ ไขสันหลัง น้ำในไขสันหลังน้ำเลือดหัวใจ ลงไปสู่กระเพาะ ระบบย่อยระบบขับถ่ายเส้น ลำไส้ใหญ่ตับไตไส้พุง ทำงานสอดสงเคราะห์ผ่อนคลายลงไปทั้งหมดเป็นกระบวนการ ทางธรรมชาติ ที่ได้รับคลื่นนะคะแล้วเราก็ต้องไปเดินต่อ ทำต่อระลึกต่อดีท็อกออกอาจจะอบสมุนไพร โดยเชื่อมคลื่นพลังลง เพื่อที่ให้คลายประคบคนนี้จะเห็นว่าคลายได้เยอะ ของพระเจ้าจักรพรรดิ จงเมตตาและคลาย ทุกสิ่งทุกอย่างลง ขอให้วิบากกรรมในตอนนี้ของเธอจงงดและชะลอนะคะจงหายไป จงเปิดใจรับและปฏิบัติณปัจจุบันนี้ที่ได้พบเจอนี้ ระลึกถึงแม่นะลูก เพื่อที่เมื่อเราเราชื่นชมยินดีจริงๆจิตเราจะนิ่งและเบิกบาน มีความสุขแล้วจง เพียรพยายามนะลูก เดินเนินจิตต่อไปในแสงสว่างแห่งนี้เชื่อมโยงสิ่งที่ดีนะคะ ก็ไปเป็นสภาวะจิตแต่เขาดำเนินจิตนะเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้รับกลิ่นเหม็นเลยอะ กลิ่นเหม็นนี่คือ อบายภูมิน้อย เพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการดำเนินจิตเขา เนี่ยมันมีแต่ไม่ ถ้าเราทำไม่ทันหรือเราปลดล็อกตรงนี้ไม่ทันเนี่ยมันจะเดินเนินเข้าไปถึงในระบบข้างล่าง เพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยไปปฏิบัติที่ไหนหรอกจะอยู่ที่บ้านใช่ไหมลูก นะนั่นแหละถ้าไปที่อื่นอาจจะรับของไม่ดีเยอะในวัดในวาเยอะแยะปฏิบัติธรรม ถูกต้องนะในสิ่งที่อาจารย์ได้สัมผัสพลังงานเขาเนี่ยคือ ในส่วนสเต็ปเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยมัน ดำเนินมาคนเรามันก็ธรรมดานะลูก เกิดมามันก็ต้องมีทุกข์มีสุข แต่ว่าหนูก็ ยังมีพลังงานในจิตที่ยังอยู่ในระดับสถานะที่ดีอยู่ ว่าแม่ยังไม่เหม็นเลยนะลูกมีแต่การเผาไหม้เฉยแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยไปที่ไหน ปฏิบัติบ้านทำจิตตัวเอง ก็ถือว่าบุญก็อยู่ในระดับดีอะนะ เขาจะได้เป็นกำลังในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ ให้พ้นทุกข์ ต่อไป ไปลืมตาเลย มันก็จะได้ไม่ มีเกี่ยวกับระบบลำไส้ใหญ่ด้วยนะ ของเขาจะถ่ายยากนิดนึง เนี่ยเพิ่งออกมา เพราะมันเกิดจากการตึงเครียดนี่แหละ เนี่ยมันขึ้นเนี่ยกลิ่นกลิ่นออกมาเลย ขึ้นออกมา เนี่ยชุ่มชุ่มหลับตา เนี่ยฟุ้งเลย กำลังออก รู้ได้ไหม จะกลิ่นเหมือน ขอโทษนะ เวลาเราไปถ่ายแล้วขี้แห้งๆออกมา เนี่ยฮะ กลิ่นขี้แห้งๆอ่ะเนี่ย จะมีเกี่ยวกับระบบลำไส้กับระบบขับถ่ายนิดนึง เพราะความเครียดเนี่ย อ่าโอ้โหเหม็นนะฟุ้ง เดี๋ยวแม่เอาน้ำหอมกุหลาบ รับได้อยู่นะ กั้นหายใจนิดนึงเผื่อ เผื่อกลิ่นเข้าแล้ว จับตาด้วย แต่ดีท็อกให้ไปด้วย นี่เราจะส่งเขาออก เดี๋ยวจะมียาเม็ดสีชมพูเป็นของญี่ปุ่นที่เราเปลี่ยนอนูเขาโตขึ้น หนูจะขับถ่ายยากหน่อยนะ
ไปไป
อืม ถ้ามันได้มันจะทำให้ดีท็อก ให้ทานก่อนนอนวันละเม็ดเม็ดเล็กๆเหมือนยาคุมอะสีชมพู
ค่ะ
ของแม่มันจะเออแล้วก็มันก็จะถ่ายเหลวหนูก็ต้องถ่ายนะ มันปุ๊บแล้วจะจะทำให้เรา ลดความอ้วนด้วย ทานมาละเม็ดทุกวันก่อนนอน นะ ก่อนนอนแล้วก็จะถ่ายหน่อยปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหน่อยช่างหัวมันนะ คือมันจะดีท็อกกันหมดแล้วระลึกด้วย เออเขาก็รู้วิธีการอยู่คุณก็ช่วยเขาด้วยอยู่แล้ว ท่านอธิษฐานอ่ะเออ แต่คนไม่เคยเจอปัญหามาก่อนก็ <laughs> ไหววิดไว้ เดี๋ยวจะเอาตรงนั้นมาดีท็อกให้ มีทักออกของกำลังออก เป็นไงคะ เดี๋ยวต้องเอาตัวดีท็อกของญี่ปุ่นน่ะ เพราะว่าพอแม่เชื่อมพลังก็จะโตขึ้น
ค่ะ
เป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านญี่ปุ่นจะเกี่ยวกับทำให้ขับถ่ายดี แต่ว่าจริงๆเรากินอะไรมันก็ออกยาก
ค่ะ
ให้เราเชื่อแล้วเราระลึก เสกคาถาเนี่ยระลึก
ค่ะ
ทานก่อนนมจะทำให้ออกเลย แล้วจะลดความอ้วนมันจะคลาย แต่ว่าเราต้องทานทุกวันแม่ก็ทาน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้ เราทานแล้วบางทีมันจะถ่ายปุ๊บปุ๊บก็ช่างหัวมันอะ
ค่ะ
แล้วเราจะจะคลายเครียด หน้าตาสดใสขึ้นเยอะนะ
เป็นไงบ้างคะ
เคย เคยรู้สึกอย่างงี้ตอนที่คุณแคน
อืม
ตอนที่คุณแคน
คุณแคนทำให้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกไงคะ
อืม ตอนนี้เหรอคะ
อืม เล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้มันลืม ลืมอะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะ
อะฮะ เป็นวิทยาทานให้คนอื่นนะคะ
นี้นะ ขอจงปรากฏตรงนี้
ค่ะ
เป็นกลิ่นที่หนูบูชาอยู่ แม่เลยไม่รู้หรอกแม่ไม่รู้หรอกว่าหนูบูชาดอกไม้หรือธูปหอมหรืออะไรทั้งสิ้น หรือน้ำหอมอะไรก็ช่างไม่รู้แหละ ขอให้มาเต็มตรงนี้ ให้ได้รับรู้นี่มาแล้ว เป็นอะไรนี่แหละไม่ใช่ธูปไทยหรอก น่าละไม่ใช่ ไม่ใช่ธูปไทยเป็นธูปของ
ธูปสีดำค่ะ
นี่แหละใช่กลิ่นนี้ไหม
ค่ะ
เออนี่แหละก็แม่บอกยากไงแม่ก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย
ธูปที่เป็นกำยานน่ะค่ะกลิ่น
อ่ากำยานเนี่ยเนี่ยมาแล้วได้กลิ่นแล้วใช่ไหมก็แม่แม่ก็ไม่รู้อ่ะ
ได้กลิ่น
แม่ก็แต่หอมอยู่ หอมอยู่ เฮ้ย
ได้กินเหรอ
ใช่ค่ะ
อื
เพราะว่าหนูจะชอบซื้อธูปกลิ่น ธูปสีดำเป็นกลิ่นกำยานนะคะ
เดี๋ยวแม่จะเอากำยานศักดิ์สิทธิ์ให้นะแม่มาแล้วทีแรกว่าที่ว่าจะได้จุด ไม่ได้จุดไม่ได้มีอะไร คือมันมีแต่ตรงนี้ซึ่งมันเกิดความคิดแต่มันอย่าให้มันเป็นอะไรที่มัน เป็นเรียกไอ้พวกนี้มาใส่เพราะว่าเรายังไม่เรายังไม่อยากคายเรายังไม่
ค่ะ
ใจร้อนปวดเกี้ยวมากเข้าใจไหม เดี๋ยวก่อนนะเอาก่อนนะจะหยิบอันนึงขึ้นมา อ่ะหนูหนูจับดูนะว่าขนาดไหนนะ นะ
ค่ะ
คราวนี้ จะใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ดูนะ ความฐานความอ้วนด้วยดูนะจะพลิกไปมา จะโตขึ้นให้เห็นเลย จะอ้วนขึ้นเลย อธิษฐานดูนะ เห็นไหม ตรงนี้ใหญ่ขึ้นนะ ความสูงยังเท่าเดิมแต่เหมือนอ้วนออก จริงไหม ความสูงยังเท่าเดิมแต่เหมือนขยายโคนตรงนี้ออก ดูสิ
ใช่
จริงไหมอ่ะหมุนต่ออีก ความสูงเท่าเดิม ขอความสูงด้วยก็ดี เนี่ยนี่คือความคือมีอนูของจักรพรรดิลงไปแล้วให้เราก็ปุ๊บปุ๊บเราสวด แล้วจุดหาจานกำยานใส่แล้วก็ดีท็อกสิ่งที่ไม่ดีออก หาจานเนี่ยถ้ามีน้ำนะก็โอเคถ้าไม่มีน้ำแต่ตั้งก็คือว่าโอเคอยู่ แล้วค่อยมาถาม นะสิ่งไม่ดีในใจเราอธิษฐานถึงแม่ เนาะถึงกำลังพระเจ้าจักรพรรดิ
ยาว
ยาวขึ้นแล้วนะ นะ เดี๋ยว มีถุงใส่แม่แม่จะเอาให้แล้วก็จุด จุดเวลานี้ก็เลยเริ่ม นั่นอยู่ จริงๆก็เราเจอผู้ป่วยอย่างนี้นะเหมือนเหมือนของหมอลักษณ์นะ คือเราเราจัดการได้ง่ายมากเลยแต่ที่มาเจอมาถึงมาถึงแม่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีแต่อาการหนัก หนักกว่าหนูอีก โอเค นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้าก่อน เดี๋ยวแม่ก็จะขอตัวกลับก่อน เดี๋ยวจะไปประสาน ไม่พ้นอีก อันนี้ของแม่หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมหรือไม่ใช่ของแม่
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ สาธุ อา ส่งคุณแม่
ระลึกได้นะหนูนะระลึกไปเรื่อยๆคืออีกชั่วโมงนึงจะโล่งกว่านี้อีกถ้าเราระลึกเนาะ
ค่ะ
เป็นไงโล่งไหม ห้องน้ำ ลูกอยู่ในห้องน้ำเลย โอเคได้ไหมถ้าได้ก็แล้วแต่ พี่ครับฝาก
ครับ อืม
ถ้ามาวันหลังถูกหวย
<laughs> ใช่
ถูกเลยค่ะ
นี่ ชู